ครับ วันนี้วิถีชาวนายุคใหม่จะพามาดูการ ยกเสาเอก เครื่องเส้น บุคคลพร้อมครับ
บอกคนขายหาเดี๋ยวเรียกออกจะไปหา
จะทำอาคารเรียนขุดหลุม ด้วยแมคโคร ที่เสนอไปคลิปก่อน ครับ นี่ เป็น วัฒนธรรมการปลูกสร้าง อีกวัฒนธรรมหนึ่งในความเชื่อของ ชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วแต่นะครับอันนี้ประเทศไทยจังหวัดอีสานใต้นะครับจะทำแบบนี้ นี่ครับเครื่องเส้น เหมือนกับการสร้างบ้าน มีอะไรนี่ผ้าเจ็ดสี มีทุกอย่างครับเนี่ย ของเครื่องเส้นที่เห็นนี่ครับ นี่เสาแล้วครับ เดี๋ยวได้เวลาได้ฤกษ์ได้ยามก็จะ ยกเสา แล้วก็ชโยโห่ร้องร้องเป่า ออกไป คลิปนี้ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ที่แน่ๆเดี๋ยวจะหาคลิปอื่นมาให้ เพื่อนๆมารับชม ในคลิปต่อไป สวัสดี ครับ